ชายชราคนหนึ่งนั่งมองนาฬิกาเงียบๆในค่ำคืนรอมฎอน เขาไม่ได้พูดอะไรนอกจากถอนหายใจเบาๆแล้วพูดกับหลานชายว่า อายะห์เคยคิดไหมว่าทุกครั้งที่เข็มนาฬิกาเดินไปมันไม่ได้แค่พาเราใกล้รุ่งแต่มันพาเราใกล้กลับไปหาอัลลอฮ์หลานชายหยุดฟังอย่างนิ่งชายชราหยิบอัลกุรอานขึ้นมาแล้วกล่าวว่าและสำหรับผู้ใดที่หวั่นเกรงการยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์แท้จริงสวรรค์คือที่พำนักของเขาท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เคยกล่าวไว้ว่าจงใช้ชีวิตก่อนตายให้เป็นประโยชน์ทุกนาทีที่ผ่านไปไม่ใช่แค่วินาทีที่หายไปแต่มันคืออายุที่ลดลงและคือโอกาสที่หายไปตลอดกาลการตระหนักว่าเวลาของเราเหลือน้อยลงไม่ใช่เพื่อให้เรากลัวตายแต่เพื่อให้เรากล้ากลับไปหาอัลลอฮ์ก่อนที่วันนั้นจะมาถึงอย่ารอให้แก่ก่อนละหมาดอย่ารอให้ว่างก่อนเตาบัตและอย่ารอให้หมดแรงก่อนเริ่มทำความดีเพราะคนที่ฉลาดไม่ใช่คนที่ใช้เวลาคุ้มค่าแต่คือคนที่ใช้เวลากลับไปหาอัลลอฮ์อย่างมีค่าค่ะเวลาไม่เคยหยุดให้เราเตรียมใจแต่เราสามารถหยุดใจให้เตรียมกลับสู่อัลลอฮ์ได้เสมอค่ะอินชาอัลลอฮ์